สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับร้าน หนึ่งหกแปด bike นะครับ ซื้อขายแลกเปลี่ยนรถบิ๊ก bike มือสองทุกรุ่นนะครับ วันนี้ผมพามารีวิวเจ้า แซด เอ็กซ์ สิบ อาร์ นะครับ ตัวนี้เป็นโฉมปี สองพันสิบหก นะครับ รถคันนี้ราคาซื้อสดจะอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้ สอง บริษัทนะครับ บริษัทแรกตะวันออกลิสซิ่งนะครับ ใช้เงินดาวน์เริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ บริษัทที่สอง บริษัทกรุงศรีบิ๊ก bike นะครับ ใช้เงินดาวน์เริ่มต้นอยู่ที่ แปดหมื่นห้าพันเก้าร้อยห้าสิบ นะครับ รถคันนี้เลขไมล์จะวิ่งอยู่ที่ สองหมื่นหกพันหนึ่ง กิโลนะครับ สองหมื่นหกพันหนึ่ง กิโล รถคันนี้ได้ของแต่งไปก็จะมีชิวหน้านะครับ มีครอบถังคาร์บอนนะครับ มีครอบเฟรมคาร์บอนนะครับ มีกันแข้งเครื่อง จี บี นะครับ มีกันล้มนะครับ แล้วก็ได้ท่อช็อตตี้ของอาคานะครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงเครื่องยนต์กันดูนะครับ ประมาณนี้นะครับ ซื้อรถจากทางร้านเราไปนะครับ รับประกันเครื่องยนต์ หนึ่ง เดือนหรือ หนึ่งพัน กิโลเมตรนะครับ รหัสติดต่อสำหรับรถคันนี้นะครับ รหัส สาม นะครับ รหัส สาม สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์แฟนเพจ Facebook ร้าน หนึ่งหกแปด ด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ